นอนบ่หลับนำ นอนบ่หลับนำ เพิ่นกินข้าวก็บ่ได้ ก็สินอนก็บ่ได้ ที่ก็เป็นน้ำ จ่อยขึ้น เจ้าก็เป็นดู ดู ดู จ่อยขึ้นมาได้อีก 2-3 มื้อก็จ่อย จ่อยไป 2 ขีด นอนก็สงสัยบ่ มันบ่ กินข้าวได้ มันก็นอน นอน นอนก็บ่ได้ นอนอยู่นอนก็บ่หลับ นอนไปนอนอีก
คันตายไป
ฝนก็ตก โอ้ย บ่แม่นลงอยู่ล่าง ถ้ามันลงอยู่บน มื้ออื่นก็สิได้ไปโรงเรียนเด้อ มื้ออื่นไปเมืองเพียแหละ เมืองเพีย
มีจานนะ นี่น่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า หลวงพ่ออะไรนะ วัดพุทธไทยสวรรค์นะ แต่น่าเก่ากว่านะ จะเป็นพ่อทับเหรอ จานสวยนะ คืนคมกินดอกลำดวน มัน เขาเล่นพระแบบไหนกัน อย่าเล่นพระหู สายใต้เหรอครับ สายใต้ก็จะมีแค่ ถ้าเป็นสายใต้ตัวนี้ป่ะ อะไรนะสังกัจจายวัดหน้าถ้ำยะลานะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเป็นวัดหน้าถ้ำยะลานะปี24กว่านะ มีอยู่2องค์นะ อยู่2องค์วัดหน้าถ้ำ แล้วก็เป็นปู่ทวดแต่ปู่ทวดองค์นี้ไม่ได้ออกวัดช้างให้นะครับเป็นปี05ออกวัดใหม่อัมพรนะพี่นะ อันนี้ปู่ทิมร่วมปลุกเสกนะครับ มีอยู่2องค์นะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะ มีอย่างสายใต้ สายใต้ มีพอทบ
แต่ละเขามา
อือ
บ่ชนะที่ไปบ่ชนะที่มาโอ้ ข่อยน่ะเขาเอาช้างไปผูกเนาะ
น่าจะเป็นเครื่องรางนะครับ ส่วนมากพระผมจะชอบเป็นรูปหล่อที่มีปู่ทวด
อืม
ปู่ทวดผมแบ่งไปหมดเลยนะผม
ชาวบ้านเอามีด
เขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้ผมไป
เขาไป
นี่จะเป็นเครื่องราง
นั่ง แล้วบัดนี้ แล้วเขาก็ เอาเขาไป เขาปิดไฟบ่มืดอยู่เบิด
พาราไม่แรงนะครับพาราไม่แรงนะจ๊ะ
มันซ่อมไม่ใส่เขาไปทำเขา
อันนี้เป็นเขี้ยวนะเป็นฟันนะ
ไปเขาเห็นโอ้ย
เป็นฟันนะครับแกะเป็นสอนะพี่นะ
แต่ว่าบ่มีหยังหลาย
ไม่ใช่เขี้ยวนะครับเป็นฟันแกะเป็นเสือ นี่ตะโพน
ที่เอิ้นน้อง
อันนี้ก็เป็นฟัน
ทั้งลงบ่
แกะเป็นอินนะครับ
มันลงมา
เดี๋ยวส่องให้ดูนะเก่าดีนะครับลึกดี
มาลงแจ้งความเหมารถมาบ้าน
อันนี้น้ำเต้าอันนี้เป็นงาแกะ
ที่เดียว
นี่ได้มาใหม่
เสียมาไปโรงพยาบาล
นี่สวยอยู่เดี๋ยวส่องให้ดู
ไปอีก
สายใต้ไม่มีอะไรปล่อยหมดแล้วนะมีแต่ปู่ทวด มีหลวงพ่ออะไร นี่อ่ะ นี่คู่นี้เอาไป400เนี่ยพี่ นิ้วกระดก เนี่ยคู่นี้เอา400พอ นี่ครับ400รวมส่งให้นะ แบ่งเบาๆเบาๆ ส่วนมากจะเป็นรูปหล่อ
ลูกว่าสิไปมื้ออื่นเขาไปมื้ออื่นเขาสิไปอัน
ปู่โต๊ะ พ่อกวย
มัน มื้ออื่น
พ่อหอม พ่อทบปู่หลิว
บ่ได้ไปหาเขาไป กับสิงหากับเป้ง
พ่อตาบ
บ่สิมา
พ่อแช่ม
ไป สองเที่ยแล้วไป
พ่อโก๊ะไปแล้ว
ไปหนีแล้วล่ะมีกินแกงค่อยๆอยู่แล้วล่ะ
เนี่ยเก่า นี่ครับเก่า วันนี้ผมไปเจอ แกบอกว่า
เขาว่า
ตะกรุดอะ
ไป
ให้เล่นได้ที่มันเรียบร้อยนะ แต่ผมมองมุมต่างนะ อันนี้จะเป็นเก่า อันนี้จะเป็นใยฝ้ายนะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเป็นไนล่อน ไนล่อนจะเป็นด้ายสมัยใหม่ใช่ไหมครับ อันนี้ตะกรุดเนี่ยต้องมี100 ปีขึ้นนะพี่ ใกล้ไปปะเนี่ย
อืม
มันต้องเป็นใยฝ้ายนะครับ พอเป็นใยฝ้ายมันจะเป็นขนๆใช่ไหม เป็นใยธรรมชาติมันจะเป็นขนๆนะครับ
เจ้ากันพ่อบอกว่าเขาสิไปมื้ออื่น
นี่ครับรักเก่า
เขาไปหาไปคุยกัน
เนี่ยมันต้องเป็นขนๆแบบนี้นะ
เพิ่นสิ
เป็นใยฝ้ายนะครับ
เพิ่นไป
โอ้กล่องผมนี่
เป็นแม่ทำไมเพียงเพิ่นเป็นหยัง
เห็นไหมมันต้องเป็นเส้นเล็กๆนะครับใยฝ้ายนะ นี่เก่าจริงนะตอกองดอกนี้ครับ นี่ครับ
ไปสอทอสอทอไปสอทอเพิ่นไป เพิ่นให้เขาออกไป6 โมงเช้า
ก็มีองค์นี้วัดหน้าถ้ำยะลาสายใต้
เช้าเมื่อวานนี้เพิ่นมาแพงไม่บ่ได้แพงเลย
ปี 2 ปีกว่า เนี่ยคู่นี้เอา500นะครับ สังฆจาย ไม่รู้เขาเล่นกันเท่าไหร่นะ
เขาเอาน้ำไม่ส่งไป
ก็มีพ่อเอื้อมเหรอ
ว่าบ่ได้เอาน้ำไม่
พ่อเอื้อมหมดไปแล้วมั้งพ่อเอื้อม
มันได้อันได้สอง
มีตะโพนนะครับ ตะโพน ตะโพน อันนี้จะเป็นพ่อเคนวัดเขาอิโต้
เขาบ่ได้ไปเอา
อันนี้350พ่อเคนวัดเขาอิโต้ นี่100เดียวพอ หลังกรมหลวงชุมพร รันหมายเลขนะครับ ไม่รู้ออกที่ไหน เอา100เดียวพอ สวย ตอกโค้ดดอกบัวนะครับ ตรงนี้
ว่าส่งไป โอ้ย นี่ลงสิไปปงก็สิล้มเลยลายอยู่เนาะ นั่นแหละ กินข้าวแซ่บ มีแฮงเลยอะ ว่าสิได้
นี่พ่อโอภาสี พ่อโอภาสีมี2เหรียญนะ พ่อโอภาสี มี2เหรียญ เป็นเหรียญปี23นะครับพ่อโอภาสีนะ นี่เป็นเหรียญปี23
อ้วน แต่ที่น้อยนะ แต่น้อยก็อ้วนอยู่เนาะ
คู่นี้ไป350พอ นี่แบ่งๆไปนะครับ อันนี้ปูนายนะแจกเฉพาะกรรมการอันนี้เอา 1,100 นะครับ ปูนายวัดบ้านแจ้งนะครับ อันนี้เป็นเจ้าคุณนอนะครับ อันนี้ออกปี15นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับไม่ทันเจ้าคุณนอนะพี่นะ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะเอา400ได้ไหมปี15นะครับ ปี15อันนี้เป็นงอเป็นงาช้างนะพี่นะเป็นงาช้างเป็นงาแกะนะครับ ฝังตอกอฝังตะกรุด1ดอก
โอ้ย ก็ใส่หมด เอาเมื่อสิ
ไฟเป็นไร นี่ เป็นงาช้างนะงาแท้นะ อันนี้ก็350นี่ตะกรุดเก่า สวยๆ เก่าจริงนะนี่ตะกรุดองค์นี้ หรือจะเปิดเท่าไหร่ นี่เอา800นะครับตะกรุดเนี่ยผมมองไปถึงหลวงพ่อสุขเลยนะ มองไปถึงหลวงพ่อสุขวัดปากคลองเลยนะ เป็นลายจระเข้ขบฟันนะ หมด เดี๋ยวลงเช็คดู ญาติเจ็บแต่ชาติแป๊บนึง
แต่เฮากินข้าวก็บ่แซ่บ
อันนี้เป็นกระดูกนะครับ
ก็บ่มีแรงเนาะก็เลยเมื่อยล้า
เป็นกระดูกนะ ตะโพนนะครับ ตะโพนตะโพน ตะโพนนี้เป็นกระดูกนะพี่นะ เอา800นะครับลูกใหญ่นะ นี่เอา800พอ อันนี้ลูกเล็กเหมือนกันนะเอา700นะครับ ตะโพนนะเป็นกระดูกนะครับ นี่ลูกใหญ่800ลูกเล็ก700นะครับ
เออส่งไฟเขา
อันนี้เป็นงาช้างนะครับเป็นงาช้างนะพี่นะ งาช้างแล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นงอนะพี่
ปุ๋ยใส่นะ
นี่ครับเป็นเงินนะครับ
ปุ๋ยใส่ยังบ่ทันได้เซา
นี่เป็นเงินนะ
น้ำอยู่ มันอยู่
ด้ามเป็นงาช้างนะครับ ฝักเป็นงาช้างนะพี่นะ
อืม น้ำก็ขังพร้อม
นี่เป็นเงินนะครับ ใบตอก นี่นะครับใบตอก อันนี้ตีเป็นพ่อกันนะพี่นะ
อืม
อันนี้เอา1,800นะครับ เป็นงาช้างนะพี่ ราคาไม่แรงนะครับเอา1,800นะ อันนี้เป็นเขี้ยวนะครับเป็นขอเป็นเขี้ยวเป็นฟันนะครับ
น้ำอยู่แถววัดพระ
นี่แกะเป็นอินนะพี่
น้ำอยู่แถววัดพระ
เก่าๆนะครับ
เออ
นี่เป็นฟันนะ มีจานนะครับจานเก่าด้วย นี่ครับมีจานนะจานเก่านะครับ นี่ ดูสินแกะ เป็นแกะมือนะครับนี่เป็นสินแกะมือนะ ไม่ได้แกะเครื่องครับ จานเก่า นี่ อันนี้เอา800นะครับจานเก่าสวยๆเลย
อืม ไปดอกมัน
ใช้ได้ เอา 800พอ
บ่มี อยากเฮ็ดอะไรเป็นอะไรแล้ว
อันนี้เป็นพระกุเหรัญยิกนะครับ
ละ โอ้ ย
พิษณุโลกนะ อันนี้เจ้าของเก่าตัดนะครับ
มี
จริงๆต้องเป็นยอดฉัตรขึ้นมา อันนี้ตัดเหลือแต่องค์พระนะครับแล้วก็ไปเลี่ยมเงินนะพี่นะ นี่ไปจับขอบเงินใช้นะครับนี่ ไปจับขอบเงินใช้นะครับ อันนี้พี่เอาไปศึกษาได้นะครับ เป็นเอาไปศึกษาได้นะ ศึกษาเนื้อได้นะครับ นี่ เป็นชินนะครับ เนื้อชินนะ ดูง่ายนะครับ พระ ถ้าพี่ดูเนื้อโซนนี้ได้นี่สบายเลยนะครับ นี่เป็นเนื้อชินนะครับ กุเหรัญยิกอะวัด พิษณุโลกครับ อันนี้เอา2,000นะพี่นะ ต่อรองได้นะครับ ชอบต่อรองได้นะ อันนี้กรุนาน้อยนะครับ จังหวัดน่านนะ องค์นี้ค่อนข้างสวยนะครับ ดูง่ายนะองค์นี้ แต่งขอบจะใช้สิ่วนะพี่นะ จะไม่มีตะไบนะครับ ใช้สิ่วสับนะ นี่ฟันสิ่ว เนื้อนะครับ สนิมแดง เนื้อ นี่ สวยอยู่นะนี่ นี่ผมได้มาราคาไม่แรงนะครับ แบ่งปันได้นะ เอาไปศึกษานะพี่นะ ถามได้นะครับ ถามได้เลย อันนี้สมเด็จหลวงพ่อเสงนะครับ หลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ ยุคต้นนะพี่นะ ตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ ดูเนื้อพระนะ นี่ดูง่ายนะครับ นี่เอา300พอ ดูง่ายนะครับ สมเด็จหลวงพ่อเสงวัดบางนานะ นี่ครับเนื้อ หลังงาน ตะกรุดหนึ่งดอก คู่นี้เอา500นะ เลี่ยมงอเก่าเลี่ยมเงินเก่านะพี่นะ นี่ครับเลี่ยมเงินเก่า ไม่ได้เลี่ยมนะเขาเรียกอะไรนะ จับฐานนะครับเอาเงินนะ ฐานเงินนะครับนี่ เอาเงินมาจับฐานแปลว่า เสือตัวนี้ต้องอุดผงนะครับถ้าแกะออกนี่น่าจะมีผงอยู่นะ เพราะส่วนมากถ้า ทำแบบนี้แปลว่าพระอุดผงนะครับ อันนี้มีกริ่ง ศิลป์ที่ไหนไม่รู้ อันนี้ผมมองเป็นศิลป์พ่อสายนะ โม เคยได้เสือพ่อสายยุคปลายไหม อันนี้เป็นเขาควายเผือกนะครับ อันนี้น่าจะแกะออกมาจากสีผึ้งนะพี่นะ นี่ครับเขาควายเผือกนะ บางบอกเป็นหลวงพ่อบุญนะครับ แต่ผมเอางานศิลป์นะ งานศิลป์เนี่ยความเก่านะครับ นี่แตกลานหมดแล้วนะพี่ ความก็ เป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ แกะสวยนะ ถือว่าแกะสวยนะครับ ถือว่าแกะสวย โอ้โหง่วงนอนละ ไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงครับ นี่หนุมานงาแกะนะครับ หลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะพี่นะ อันนี้เขาไปล้างผิวมานะครับ เจ้าของเก่าไปล้างผิวมานะ กลายเป็นผ้าใหม่ไปเลยนะพี่ อันนี้เป็นงาช้างนะครับ เป็นงาช้างนะ นี่ครับ เป็นงาช้าง รอยจานยังเห็นลางๆนะ นี่ครับรอยจาน เป็นงาช้างแกะ หลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับ ง่วง อันนี้จับเงินนะครับ เลี่ยมเงินนะ อันนี้เอา 1,500 พอ เอา 1,500 บาทนะครับ ต่อรองได้นะพี่นะ แบ่งได้แบ่งนะครับ จับขอบเงินมานะครับ โอ้โห ง่วงสุดใจ หลวงพ่อพูนผมก็มีนะพี่ นี่ครับพ่อพูนซีลเดิมนะ นี่ครับซีลเดิมจากวัดเลย ปี48ยุคแรงๆนี้เล่น 4-5 พันนะ เนี่ยคู่นี้ผมเอา1,000สวยๆแยกเอาองค์ละ650คู่เอาไป1,000อันนี้ปี37พ่อสาครปลุกเสกนะครับปี37นะ เป็นชัยวัดเล็กนะครับหลวงปู่ทิมนะออกปี37นะ อาจารย์น้องไอ้ปู่ทิมเสกไอ้พ่อสาครเสกนะครับ เนี่ยพร้อมกล่อง คู่นี้เอาไป500นะครับรวมส่งนะ ราคาเท่ากันเลยนะ นั่งหลับไปแล้วนะครับ พ่อทบนะพ่อทบเอา1,300อันนี้เป็นทอแหลมนะครับปี16นะสิริอายุพ่อทบ94ปีนะครับ อันนี้ทันพ่อทบนะครับทันพ่อทบนะ อันนี้ไม่มีโค้ดนะครับ พระหลวงพ่อทบมีทั้งที่ต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะพี่นะพิมพ์นี้นะ บางองค์ต่อโค้ดไม่เต็มก็มีนะเพราะว่า โค้ดพังนะครับไม่ได้มีอะไรนะนี่โค้ดไม่เต็มเห็นไหม นี่ครับโค้ดพังก่อนนะ โค้ดไม่เต็มไม่ว่าหล่อไม่เต็มด้วยนะครับอันนี้เอา600พอ นี่หล่อไม่เต็มพี่นะ เทไม่เต็มนะครับ ทำไมผมง่วงนอนจัง ในองค์นี้สวยน่าไปศึกษานะครับ พระแท้ด้วยใช้ง่ายนะ โอ้ยง่วงนอนจริง แม่ผมเอานั้นไว้นี่ได้มาวันนี้เลยนะ คุยกันตั้งนานนะกว่าจะได้มา เป็นลิงจักจากนะพี่นะ ลิงจักจากนะ นี่ก้นอุดผงเลยนะ ก้นอุดผงนะครับ อันนี้เอา700ได้ไหม เป็นลิงนะครับ โอ้ง่วง ลืมตาไม่ขึ้นหรอก รอขึ้นตอนเย็นครับ ประคำนิ้ว
แม่เอามันขึ้นไปจ้ามองเขาขายของ
ประคำนิ้วนะครับเก่า
เอามันไว้ที่เนี้ย ขึ้นไปเองได้อ่ะ บ้าเอ้ย
มองเขาขายของที่ไปเสนอหน้าอยู่นั่นเอง
บ่ได้เอามันขึ้น
มานี่เลย
ตามมันโลดน่ะมันขึ้นไปเอง
เด็ก บ้า นอนอยู่บ่อยาก
ถามได้นะพี่นะถามเลยครับถามเลยชอบอยากดูตรงไหนถามได้เลย
ไม่ได้แจ้งเลย
ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะพี่นะเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะไม่ไหวง่วงนอน เดี๋ยว
เอาป้ายนักเรียนไปด้วยนะ
ค่อยมาไลฟ์ใหม่นะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ดูเดี๋ยวผมมาลองไลฟ์ช่อง
นักเรียน
YouTube ดูนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับไม่ไหวแล้วง่วงนะครับ
ไปนะจ๊ะ อย่าลืม